บทที่สิบสี่แม่ชีแดง บ่ายวันหนึ่งขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังไปยังศาลาการประเรียน เพื่อสอบอารมณ์ให้ญาติโยม แม่ชีเจียนก็เข้ามารายงานว่า ท่านสมภารช่วยไปดูแม่ชีแดงหน่อยเถอะ แกสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย แล้วก็พูดเพ้อเจ้อฟังไม่ได้สับ ฉันไม่รู้จะช่วยอย่างไรเลยต้องมานิมนต์ แกไม่สบายมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาปุ๊บปั๊บ อยู่ๆก็เป็นขึ้นมาปุ๊บปั๊บเลยจ้ะ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ก็หงายหลังล้มตึงลงไป พวกฉันช่วยกันประคองลุกขึ้นนั่ง แกก็ตัวแข็งแล้วก็สั่นเป็นเจ้าเข้า งั้นก็ไปดูแกหน่อย อยู่ที่สำนักชีใช่ไหม จ้ะ นิมนต์ไปเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ ต้องหาเพื่อนก่อนอ้อ มัคคนายกมาพอดี ช่วยไปเป็นเพื่อนอาตมาที่สำนักชีหน่อย เห็นว่าแม่ชีแดงไม่ค่อยสบาย เมื่อพระเจริญกับมัคคนายกไปถึงสำนักชี พบแม่ชีแดงนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ กลางวง ล้อมรอบด้วยแม่ชีอีกสี่รูป เห็นสมภารแม่ชีแดงก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างสวยงาม จนเพื่อนชีด้วยกันพากันแปลกใจ เพราะว่ากิริยาเช่นนี้ ไม่ใช่แม่ชีแดงอย่างแน่นอน กราบแล้วก็พูดว่า นิมนต์จ้ะ ขอบคุณเหลือเกินที่ท่านอุตส่าห์มาถึงที่นี่ ตั้งแต่ฉันมาอยู่ท่านไม่เคยเยี่ยมกลายมาทางนี้เลย เพียงมองแวบเดียวพระเจริญก็รู้ว่าแม่ชีแดงถูกผีเข้า แต่จะเป็นผีใครมาจากไหนนั้น ต้องสอบสวนดูก่อน คิดดังนั้นจึงถามว่า โยมเป็นใครมาจากไหน แล้วมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ผีในร่างแม่ชีแดงตอบว่า ฉันก็มากับเรือนหลังนี้ไงล่ะ ท่านจำไม่ได้แล้วหรือ ท่านเป็นคนเชิญฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้ซีซัวมาหรอกนะ ผีใช้ภาษาจีนปนไทย ในการตอบคำถาม อ้อ แม่กาหลงนั่นเอง ก็ไหนว่าจะมาปฏิบัติกรรมฐานกับแม่ชีเขียวไงมารบกวนเขาล่ะ โยมเป็นเปรตอยู่ไม่ใช่หรือ มาทำกรรมแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ไปผุดไปเกิดล่ะ ท่านตำหนิติเตียนเปรตแม่กาหลงที่อาจหารเข้าแม่ชีแดง ก็เพราะฉันกำลังจะไปผุดไปเกิดนี่ละจ้ะ ถึงได้มาเข้าแม่ชีแดงเพื่อสั่งสอน นี่ฉันช่วยท่านนะ ไม่อยากให้วัดป่ามะม่วงเสียชื่อเสียง ที่มีคนอย่างแม่ชีแดงมาอยู่วัดนี้ แม่ชีห้าคนมองตากันเมื่อแม่กาหลงพูดมาถึงตอนนี้ แม่ชีเจียนถือโอกาสพูดขึ้นว่า ท่านสมภารเห็นหรือยังล่ะ ว่าแม้แต่ผีก็ยังทนดูไม่ได้ ใช่ว่าพวกฉันจะจงเกลียดจงชังเขาซะเมื่อไหร่กัน อาตมาก็ไม่ได้ว่าโยมนี่นา ทายก อาตมาว่า อะไรแม่ชีเขาหรือเปล่า ท่านถามมัคคนายกเพื่อหาพยานยืนยัน ไม่ได้ว่าครับ ตั้งแต่ผมมากับท่านยังไม่ได้ยิน แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่ทราบครับ มัคคนายกตอบ พระเจริญเห็นว่ามัคคนายกไม่ยอมเป็นพวกเดียวกับท่าน จึงเบนความสนใจไปที่แม่กาหลงด้วยการถามว่า ที่ว่ากำลังจะไปเกิดน่ะจะไปเกิดที่ไหน ที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาจ้ะ พรุ่งนี้ฉันจุติจากภูมิเปรตไปอุบัติเป็นเทพ และฉันจะไปอยู่ที่นี่จะช่วยท่านสมภารดูแลวัดและรับแขกอีกหน่อย จะมีคนมาเข้ากรรมฐานกันมากจนแม่ชีดูแลไม่ไหว ฉันจะเป็นคนคอยช่วย ฉันตั้งใจว่าจะช่วยงานอยู่ที่วัดนี้สักห้าสิบปี แล้วก็จะไปอยู่ที่ภพภูมิอื่น ห้าสิบปีของโลกมนุษย์ เมื่อเทียบกับเวลาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาก็แค่วันเดียวเอง แม่กาหลงบอกพระเจริญ แล้วถ้าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงต้องการตรวจสอบว่าแม่กาหลงรู้จริงหรือไม่ ถ้าชั้นดาวดึงส์ก็แค่ครึ่งวันจ้ะ เพราะร้อยปีของโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แม่กาหลงตอบ สมภารวัยสามสิบจึงแน่ใจว่าแม่กาหลงรู้จริง เพราะคัมภีร์ในทางศาสนาก็บอกไว้ชัดเจน เอาละไหนๆก็จะเปลี่ยนจากเปรตไปเป็นเทพแล้วก็เลิกโกรธเคืองแม่ชีแดงเสียที เขาจะทำบาปมันก็เรื่องของเขา อาตมาขอขอบใจที่เป็นห่วงวัดป่ามะม่วง ออกจากแม่ชีแดงได้แล้ว จ้ะกำลังจะออกเดี๋ยวนี้ละ ที่จริงฉันก็ไม่คิดจะลงโทษอะไรเขาหรอก แต่ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับท่าน เพราะท่านไม่ยอมมาเยี่ยมเยียนบ้างเลย ครั้นจะไปคุยกับท่านที่กุฏิก็จะหาว่าฉันละลาบละล้วง แม่กาหลงบอกเหตุผลที่แท้จริงของการมาเข้าแม่ชีแดง ก็อาตมาบอกแม่ชีเขียวไว้แล้ว ว่าจะช่วยสอบอารมณ์ให้ เอาเถอะถ้าจะไปสอบอารมณ์แล้วก็อาตมาอนุญาต แต่ต้องมีแม่ชีเขียวไปด้วยนะ ท่านกำชับแม่ชีเขียวจึงพูดขึ้นว่า แม่กาหลงเขาสอนง่ายจากท่านสมภาร ฉันสอนเดินจงกรมให้เขาครั้งเดียวเขาก็จำได้ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ไม่มีข้อสงสัยอะไรที่จะไปเรียนถามท่าน ฉันก็เลยไม่ได้พาไป แบบนี้แสดงว่าผีปฏิบัติเก่งกว่าคนใช่ไหมครับ มัคคนายกถาม ถูกแล้วน่าอายผีไหมล่ะ ท่านถามมนุษย์ หนึ่งกับสตรีห้าที่อยู่ณที่นั้น ทุกคนปิดปากเงียบได้ไม่รู้จะโต้ตอบว่าอะไร งั้นฉันจะออกจากแม่ชีแดงแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณท่านสมภารที่อุตส่าห์มาเยี่ยมฉัน พูดจบก็กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วร่างของแม่ชีแดงก็หงายผึ่งลงนอนแผ่อยู่บนพื้น แม่ชีเจียนรีบไปหายามาจ่อที่ปลายจมูก ส่วนคนอื่นๆก็ช่วยกันนวดขาแขนให้ ครู่หนึ่งแม่ชีแดงก็ได้สติ นางลุกขึ้นนั่งแล้วถามว่า นี่ฉันเป็นอะไรไป ถูกผีเข้าน่ะ แม่ชีเจียนเขาไปตามท่านสมภารมาไล่ผีออกให้แล้ว แม่ชีเขียวบอก พระเจริญเห็นหมดธุระแล้วจึงพูดขึ้นว่า เอาละผีออกแล้วอาตมาจะกลับแล้วนะ จะไปสอบอารมณ์ให้ญาติโยมเขา แล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ชวนมัคคนายก เดินไปยังศาลาการประเรียนที่ญาติโยมรออยู่ ปีนี้งานทอดกฐินวัดป่ามะม่วงยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง ทั้งนี้เพราะนางสายบัวบุญยสถาพร คหปตนีของจังหวัดลพบุรี เป็นเจ้าภาพมีการจัดดอกไม้สดอย่างสวยงามประดับประดาศาลาการประเรียน พระเจริญออกแปลกใจที่คนจัดดอกไม้ แทนที่จะเป็นผู้หญิงกลับเป็นผู้ชายหนุ่มหน้าตาดี นับได้ถึงห้าคน และแทนที่จะเป็นหนุ่มหล่อกลับเป็นหนุ่มสวยเพราะแต่ละคนหน้าตาสวยราวกับผู้หญิง นอกจากนี้ยังพูดเสียงอ่อนเสียงหวาน กริยาท่าทางหรือก็ดูกระตุ้งกระติ้งผิดวิสัยชายชาตรี อยากรู้นักว่าเหตุใดจึงมาเป็นเช่นนี้ได้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงใช้เห็นหนอ เข้าสำรวจตรวจสอบ แล้วก็ได้ทราบว่าห้าหนุ่มนี้ มีเศษกรรมของการผิดศีลข้อสาม ตามติดมาแต่ชาติปางก่อน ทว่าเป็นกรรมที่พอจะแก้ไขได้ หากพวกเขาได้บวชเป็นพระในบวรพุทธศาสนา กรรมนั้นจะกลายเป็นอโหสิกรรม นอกจากท่านแล้วจะไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ สิ่งที่ท่านต้องทำในบัดนี้ก็คือ พยายามพูดโน้มน้าวจิตใจให้พวกเขายอมบวช โยม ช่วยไปบอกพ่อหนุ่มห้าคนนั่นด้วยว่า จัดดอกไม้เสร็จแล้วให้มาคุยกับสมภารหน่อย ท่านบอกมัคคนายก เมื่อทราบว่าสมภารรูปหล่อต้องการจะพูดด้วย บรรดาผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงก็พากันละริกระรี ครั้นจัดดอกไม้เสร็จก็เดินเรียงหน้ากันเข้ามากราบพระเจริญ กราบเสร็จก็นั่งพับเพียบบิดไปบิดมาด้วยความขวยอาย ยังไงจ้าพ่อหนุ่ม หน้าตาสะสวยกันทุกคนเลย อาตมาขอชมฝีมือการจัดดอกไม้ ชั้นหนึ่งจริงๆ ยังไม่เคยเห็นใครจัดได้สวยเท่านี้มาก่อน ท่านชมจากใจจริง ต้องชมก่อนแล้วค่อยตีทีหลัง อุ๊ยขอบคุณฮะ หนุ่มหนึ่งประนมมือไหว้พลางกล่าวขอบคุณ บัดดลนั้น ภิกษุวัยสามสิบเศษจึงดำเนินการตามแผน แต่อาตมาดูหน้าโยมแล้วเห็นว่ากำลังจะมีเคราะห์ เคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายฮะ หนุ่มคนเดิมถามเสียงอ่อนเสียงหวาน พระเจริญจึงตอบว่า เคราะห์ร้าย เคราะห์ร้ายที่สุด ในความคิดของท่านผู้เกิดมาเป็นชาย และมีอันจะต้องกลายเป็นหญิงนั้นเคราะห์ร้ายที่สุด ได้ยินพวกตนกำลังเคราะห์ร้าย ห้าหนุ่มก็ใจเสีย คนนั่งหลังสุดจึงถามขึ้นว่า และจะสะเดาะเคราะห์ได้หรือเปล่าฮะ หลวงพี่ช่วยสะเดาะเคราะห์ให้พวกหนูด้วยได้ไหมฮะ ได้ แต่มีวิธีเดียวนะที่จะสะเดาะเคราะห์ได้ คือต้องบวชที่วัดนี้ ท่านรู้ว่าหากไปบวชวัดไหนก็ไม่มีการสอนวิปัสสนากรรมฐาน พวกเขาก็จะไม่สามารถแก้กรรมได้ นั่นคือพวกเขาต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเคร่งครัด จึงจะสามารถตัดเศษกรรมฝ่ายอกุศล ที่ติดตามมาแต่ชาติปางก่อนออกไปได้ บวช ห้าหนุ่มอุทานขึ้นพร้อมกันราวกับนัด แล้วทำปากเบ้ ถูกแล้วจะต้องบวชที่วัดนี้เป็นวิธีเดียวที่จะสะเดาะเคราะห์ได้ พระเจริญย้ำ คนทั้งห้ามองหน้ากันเลิกลัก แล้วคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่า บวชเมื่อไรฮะ พวกหนูเพิ่งจบมหาวิทยาลัยมาหางานทำ บวชเดือนนี้เลย รอช้าไม่ได้ เอาเถอะ สึกออกมาแล้วรับรองว่าจะได้งานทำ งานดีเงินดีด้วยนะ ท่านรับรองแข็งขัน รู้ว่าหากไม่บวชภายในเดือนนี้ พวกเขาก็จะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนชนิดกูไม่กลับเลยทีเดียว นี่บ้านอยู่ที่ไหน แล้วมารู้จักวัดนี้ได้อย่างไร ท่านถามที่มาที่ไป พวกหนูอยู่กรุงเทพฮะ แต่เดชะเขาอยู่ลพบุรี เขาเป็นลูกสาว เอ้ย ลูกชายคุณสายบัวฮะ คนชื่อเดชา จึงเสริมว่า ฮะ หนูเป็นลูกชายคนสุดท้องของคุณแม่สายบัว มีพี่ชายสองคน คนโตเป็นทหาร แต่งงานแล้วมีลูกสาวสามคน คนที่สองเป็นครูยังโสด อ๋อ แล้วพี่ๆมางานนี้ด้วยหรือเปล่า คนโตไม่ได้มาฮะ มาแต่คนที่สองที่นั่งอยู่ข้างคุณแม่นะฮะ อ๋อ สมภารวัดป่ามะม่วงรับทราบ ขณะนั้นวงดนตรีกำลังบรรเลงเพลงแขกลพบุรี พระเจริญรู้สึกว่าคนเล่นช่างเล่นได้ไพเราะจับใจ โดยเฉพาะตีระนาด เลือดนักดนตรีเก่าก็วิ่งซ่านทั่วสกลกาย จนต้องกำหนด ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ อยู่ในใจ กระนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่า หากไม่เกรงใจผ้าสาวะที่นุ่งห่มอยู่ จะต้องเข้าไปร่วมวงกับเขาด้วยเป็นแน่ หลวงพี่คงชอบดนตรีไทยมากนะฮะ ฟังเพลินเชีย หนึ่งในห้าหนุ่มพูดขึ้นเมื่อเห็นสมภารมองไปที่วงดนตรีบ่อยครั้ง ระหว่างที่สนทนากับพวกเขา ถูกแล้วอาตมาเคยรับจ้างเล่นดนตรี รับจ้างเล่นและรับจ้างสอน พอมาบวชก็เลยจำต้องเลิก แม้ถ้าพระเล่นดนตรีได้เหมือนอย่างโยมก็ดีสินะ อาตมาจะได้ไปขอเขาเล่นด้วย ท่านพูดยิ้มยิ้ม อย่าเลยห่าหลวงพี่ ประเดี๋ยวจะไปแย่งอาชีพญาติโยมเขา ถ้าพระเล่นดนตรีได้ โยมเขาก็จะมารับจ้างสวดแทนพระ ไปไปมามาก็เลยกลายเป็นว่าโยมมาแย่งอาชีพพระ เพราะพระไปแย่งอาชีพโยมก่อน หนุ่มเดชาค้านพร้อมชี้แจงเหตุผล อาตมาก็ว่าอย่างนั้น เอาละทีนี้กลับมาพูดเรื่องบวชกันต่อ จะกำหนดวันเลยดีไหม บวชพร้อมกันทั้งห้าคนนี่แหละ พวกหนูต้องกลับไปถามพ่อแม่ก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้บวชหรือเปล่า คนที่นั่งติดกับนายเดชาพูดด้วยความไม่สบายใจ เขาไม่อยากบวช แต่ก็กลัวจะมีเคราะห์อย่างที่พระเจริญทายทัก ไม่มีปัญหาหรอกพ่อหนุ่ม อาตมารับรองว่าพ่อแม่เขาจะดีใจเสียอีก ที่ลูกชายมาบวชเรียน อาตมารับรอง เอาเถอะถ้าเขาไม่ยอมให้บวชอาตมาจะพูดกับเขาเอง ท่านรู้ว่าถึงอย่างไร บิดามารดาของชายหนุ่ม ย่อมไม่ขัดข้องที่จะให้บุตรชายของตนบวช ใครเลยที่อยากจะได้ลูกชายกลายเป็นลูกสาว สมภารวัดป่ามะม่วงให้ความเมตตาแก่ภิกษุนวกะทั้งห้ารูป ด้วยการสอนวิปัสสนากรรมฐานให้พวกเขาด้วยตนเอง และแยกสอนที่ในโบสถ์ จะได้ไม่ปะปนกับญาติโยมซึ่งปฏิบัติอยู่ที่ศาลาการประเรียน ผู้บวชใหม่ทั้งห้าต่างตั้งอกตั้งใจปฏิบัติด้วยต้องการจะสะเดาะเคราะห์ เมื่อได้มาอยู่ในเพศบรรพชิต สมณสัญญาคือความสำนึกในความเป็นสมณะของตน ก็ช่วยกำกับพฤติกรรม กิริยาท่าทางเยี่ยงสตรีเพศค่อยๆหายไป มีความเป็นชายชาตรีมากขึ้น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านมีความกตัญญูเป็นเลิศ เพียงพวกเขามาช่วยงานวัดท่านก็สำนึกในบุญคุณอยากจะช่วยสงเคราะห์ ผู้ไม่เคยมีบุญคุณต่อท่าน ท่านก็ยังช่วยเขาจะกล่าวไปยายกับผู้ที่เคยมีบุญคุณเล่า บ่ายวันโกนขณะที่พระเจริญกำลังสอบอารมณ์ให้พระบวชใหม่ ห้ารูปอยู่ในโบสถ์ บุรุษหนึ่งที่เดินเข้ามากราบแล้วนั่งอยู่ห่างๆเมื่อท่านเสร็จการสอบอารมณ์จึงเรียกเข้ามาใกล้ โยมมาจากไหนล่ะ มีธุระกับอาตมาหรือเปล่า ท่านถาม ผมมาจากกรุงเทพครับ เขาเรียกกรุงเทพแทนที่จะเรียกบางกอกอย่างที่คนบ้านนอกเขาเรียกอ๋อแล้วมาอย่างไร มารถหรือว่ามาเรือ มารถครับ ผมนั่งรถมาที่ขนส่ง แล้วต่อเรือจากจังหวัดมาที่นี่ครับ ชายหนุ่มตอบคำถาม แล้วมีธุระอะไรหรือเปล่า รู้จักวัดนี้ได้อย่างไร ท่านป้อนคำถามซ้อน มีญาติเขาแนะนำมาครับเขาบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานผมก็เลยมาขอบวชที่วัดนี้เพื่อปฏิบัติ อีกอย่างจะได้หนีญาติโยม ถ้าผมบวชที่กรุงเทพเดี๋ยวก็ถูกญาติโยมกวนไม่เป็นอันปฏิบัติ เขาแจงเหตุผล ฟังคำพูดของชายหนุ่ม พระเจริญให้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ ท่านไม่ค่อยแน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดจะจริงหรือเท็จ จึงจำเป็นจะต้องตรวจสอบด้วยเห็นหนอ และแล้วท่านก็ได้พบข้อบกพร่อง บุรุษผู้นี้ไม่สามารถบวชได้ เนื่องจากมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่พระวินัยบัญญัติ นั่นคือเขามีสองเพศอยู่ในตัว มีอวัยวะเพศที่แสดงความเป็นชาย แล้วก็เป็นหญิงซ้อนกันอยู่ จะบวชได้อย่างไรล่ะโยม ก็โยมมีสองเพศไม่ใช่หรือ บุรุษนั้นร้องไห้ทันทีที่ถูกทัก ใช่ หลังจากมือปาดน้ำตาแล้ว สารภาพ ใช่แล้วครับหลวงพ่อ บางครั้งผมก็มีประจำเดือน ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากบวชจริงๆก็ไปเอาออกเสียเพศหนึ่ง ให้หมอผ่าตัดเอาเพศหญิงออกไป แล้วค่อยมาบวช ท่านปลอบ ครับ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ ผมลาละ พูดจบ ก็กราบสามครั้ง แล้วรีบลุกออกมา นึกอายพระหนุ่มห้ารูปที่นั่งสงบเสงี่ยมอยู่ณที่นั้น หลวงพ่อครับ ผมสงสัยจังเลย พระเดชาพูดขึ้น พอบวชแล้วพระนวกะทั้งห้ารูปก็เรียกพระเจริญหลวงพ่อ แทนที่จะเป็นหลวงพี่เหมือนเมื่อตอนก่อนบวช สงสัยอะไรล่ะ ท่านถาม สงสัยหลวงพ่อไปเห็นอวัยวะเพศเขาได้อย่างไร ในเมื่อเขาก็นุ่งห่มมาเรียบร้อยอย่างนั้น ก็ใช้ตาใน ตาในดูน่ะสิ ตานอกก็ดูได้แต่ภายนอก ส่วนตาในอ่ะใช้ดูภายในได้ ภิกษุวัยสามสิบเศษตอบ และอธิบายต่อไปอีกว่า กระเทยบวชไม่ได้หรอก ถ้าผมบวชให้ ผมก็ต้องอาบัติ อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่นิยมชมชอบ ผู้ที่ไม่พอใจในเพศดั้งเดิมของตน พวกคุณจำไว้เลยว่าคนดีนั้นจะต้องเป็นชายจริง หญิงแท้ ถึงจะเป็นคนแก่ที่น่าบูชา ผู้ชายไม่จริงหญิงไม่แท้ พอแก่ก็ไม่มีใครนับหน้าถือตา สมภารวัดป่ามะม่วงพูดด้วยถ้อยคำคล้องจอง ผู้บวชใหม่ทั้งห้าฟังแล้ว ก็ได้แต่นั่งทำตาปริบปริบ